เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
กรมราชทัณฑ์เตรียม EXIT เรือนจำ หก แห่งต้นเดือนสิงหาคมนี้พร้อมกำชับทุกฝ่ายเข้มมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ นายอายุธสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเรือนจำและทัณฑสถานข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้าร้อยสี่สิบห้า รายค่ะ โดยแบ่งเป็นพบในเรือนจำสีแดง สี่ร้อยห้าสิบห้า ราย และพบในห้องแยกกักโรคผู้ต้องขังรับใหม่ เก้าสิบ รายวันนี้หายป่วยเพิ่ม ห้าสิบ รายค่ะ รวมยังมีผู้ต้องขังติดเชื้อที่อยู่ในการดูแลของกรมราชทัณฑ์ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ราย และไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตต่อเนื่องเป็นวันที่ สิบสอง นายอายุธกล่าวว่าในวันนี้พบเรือนจำที่แพร่ระบาดเพิ่มหนึ่งแห่ง คือเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี ส่งผลให้เรือนจำสีขาวที่ไม่พบการแพร่ระบาดลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แห่ง และเรือนจำสีแดง ยี่สิบเอ็ด แห่งค่ะ ขณะที่สัดส่วนผู้ติดเชื้อที่ยังอยู่ระหว่างรักษาแบ่งเป็นกลุ่มสีเขียวร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง สีเหลืองร้อยละ สิบแปดจุดสาม และสีแดงร้อยละ ศูนย์จุดหก มีผู้ป่วยที่รักษาหายสะสมแล้ว สามหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบแปด ราย หรือร้อยละ แปดสิบแปดจุดหก ของผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง รายค่ะ และมีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดขณะที่กรมราชทัณฑ์กำลังพิจารณาแผนการสิ้นสุดการระบาดของโรคหรือ EXIT ในเรือนจำ หก แห่งก็คือเรือนจำจังหวัดสงขลา เรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร เรือนจำกลางฉะเชิงเทรา ทัณฑสถานหญิงกลาง เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี และทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางค่ะ ที่ประสบผลสำเร็จควบคุมการระบาดได้บางส่วน และสามารถคัดแยกผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อเพื่อกักโรคตามแนวทางการบริหารจัดการคัดออกพร้อมตรวจหาเชื้อตามระยะเวลาและแนวทางสาธารณสุข ซึ่งคาดว่าจะสามารถสิ้นสุดการระบาดของโรคหรือ EXIT ได้ประมาณต้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่ายโดยเฉพาะผู้บริหารเรือนจำและทัณฑสถานทุกแห่ง เตรียมความพร้อมรับมือกับการแพร่ระบาดทุกรูปแบบ เพื่อป้องกันเฝ้าระวังและควบคุมโรค ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ต่อกันที่สำนักงานประกันสังคมยืนยันนะคะ สมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่กระทบสิทธิ์บัตรทองหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ย้ำได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เพิ่มขึ้นด้วย นายทศพลกฤษวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมยืนยันนะคะว่าผู้ถือบัตรทองบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เมื่อสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้วไม่มีผลกระทบโดยยังใช้สิทธิการรักษาพยาบาลร่วมกับบัตรทองและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆที่เคยได้รับได้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ เช่นมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย หรือสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิต ได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทจากสำนักงานประกันสังคมเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยค่ะ ด้านนางสาวลัดดาแซ่ลีรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้ได้เร่งอนุมัติจ่ายเงินว่างงานเหตุสุดวิสัยเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม โดยคุณสมบัติของผู้ประกันตนมีที่มีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยนั้นต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือนใน สิบห้า เดือนค่ะย้อนหลังก่อนวันที่ว่างงานและไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างหยุดประกอบกิจการไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนเนื่องจากทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่ชั่วคราวเพื่อป้องกันการระบาดของโรคติดต่ออันตรายและผู้ประกันตนไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวันไม่เกิน เก้าสิบ วันค่ะ ปิดท้ายที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะห่วงโควิด สิบเก้า รุนแรงยืดเยื้อฉุด จี ดี พี ลดลงร้อยละ ศูนย์จุดแปด ถึงร้อยละสอง แนะรัฐบาลใช้วัคซีนประสิทธิภาพมาแทนมาตรการคุมโควิดเข้มงวดค่ะ นางสาวชยาวดีชัยนันท์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยนะคะว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้ามีแนวโน้มรุนแรงและยืดเยื้อกว่าที่คาดการไว้รวมทั้งการบริหารจัดการยากขึ้นโดยมาตรการควบคุมการระบาดส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจรุนแรงเป็นวงกว้างทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจหดตัวใกล้ระดับในช่วงล็อกดาวน์ปีก่อนและยังมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งหากภาครัฐมีมาตรการเข้มข้นจนหยุดการระบาดและกิจกรรมเศรษฐกิจกลับมาช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ผลกระทบต่อเศรษฐกิจอาจอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดแปด ค่ะแต่หากยืดเยื้อการล็อกดาวน์ยาวนานขึ้นถึงสิ้นปีจะส่งผลกระทบเศรษฐกิจถึงร้อยละสองอย่างไรก็ตามรัฐบาลควรเร่งกระจายวัคซีนที่มีประสิทธิภาพให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงแทนมาตรการควบคุมที่เข้มงวดเพราะไม่ตอบโจทย์ทางเศรษฐกิจรวมทั้งต้องจำกัดให้กระทบภาคการท่องเที่ยวน้อยที่สุดโดยหากโครงการนำร่องแซนด์บ็อกซ์ถูกกระทบจะยิ่งส่งผลต่อการฟื้นตัวในระยะยาวได้ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.